แบบหนักสิกเลย
ไปไหน
มา
ขนาดไอ้นี่ด้วยนะแบบหลังยิงไม้ตายแล้วด้วยนะบีเลยแบบรับไม้ตาย300,000
โอ้ยแซบ
เหี้ยแล้วถ้าตัวอื่นกูล่ะ
โอ้ยแซบอีกแล้ว
Hello there.
โอ้มีหมดเลยมีหมดสี่ตัวระวังอย่าพลิก
นี่โอ้โหก็เอา
เฮ้ย พี่
Spike down A.
ต้องบัวมีดไล่ฟัน3-4ตัวเลย
เฮีย
ไปมีดเขาด้วยนะคุณ Dew อ่ะ
เฮีย
เป็นไง
เออ วิ่งเอามีดปาดเขา
คนที่เหยียดหยามที่สุดเลยหรือเปล่า
เอามีดไปเหลา
ส่งกิน Dew แน่นอน
เอามีดไปเหลาก็ได้
ฟุกฟุก
เอามีดไปเหล่าเขา
เออฟุกฟุกฟุก
รู้ไหมว่าการเอามีด
ไม่มีคำว่าฟุกอ่ะ
การเอามีดไปเหลา
ของจริงล้วน
ตัวเลยนะ
เอามีดไปเหลาคนในเกมนี้นี่เป็นการหยามเกียรติสับ
เออ
ลดคุณค่าชีวิตมนุษย์ลงไปเยอะเลยนะ
เดี๋ยวเขาจะไม่ยิงคนอื่นแล้วนอกจากโยลูฝั่งเรา
หมั่นไส้วะแม่ง
เฮ้ยอย่างนี้พวกเราก็สามารถทำภารกิจได้อย่างสบายใจ
บอกว่าโยลูกเวลเท่ากูเดี๋ยวกูแสดงให้ดูนี่ความต่างชั้นระหว่างฉันกับมัน
ให้มันรู้ซะบ้าง
ดู
เออ